ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาไทยเอฟซีของคุณแม่ทุกท่านนะคะค่ะคุณแม่วันนี้คุณแม่ขายผ้ามือสองนะคะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วคุณแม่ก็เริ่มโปรผ้าค่ะอันนี้ผืนนี้ไม่มีตำเหนินะคะค่ะไม่มีตำเหนิค่ะคุณแม่ขายอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะค่ะเป็นผ้าลายปรมค่ะค่ะเขาเรียกว่าปรมหยาดฝนนะคะ ค่ะปมหยาดฝนค่ะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะเป็นผ้าเต็มสองเมตรนะคะค่ะท่านจะไปตัดตัดอันไหนก็ได้ค่ะค่ะก็มีเกจัวด้วยค่ะไปตัดกางเกงค่ะตัดเสื้อค่ะตัดกางเกงตัดเสื้อสวยมากค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะหรือเนี่ยไปตัดเสื้อได้นะคะเต็มสองเมตรค่ะค่ะสามร้อยบาทค่ะลายปรมค่ะ กลมหยาดฝนนะคะค่ะสวยงามมากค่ะค่ะผ้าไม่ชัดเจนผ้าไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะเป็นค่ะบางทีก็มันไม่ค่อยชัดเจนก็ค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งค่ะพื้นผ้าออกเป็นสีแดงแดงนะคะแดงข้้งค่ะสวยค่ะของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะสามร้อยบาทค่ะเอาไปตัดเสื้อค่ะคุณแม่ก็ตัดเสื้อใส่เหมือนกันนะคะลายนี้ค่ะคุณแม่ตัดเสื้อใส่นะคะค่ะเอาไปตัดเสื้อค่ะพื้นนี้ก็สามร้อยบาทค่ะลายโฮนค่ะค่ะไม่มีตำหนิอยู่ตรงไหนนาะจุดไหนเนาะคุณแม่ว่าไม่มีตำหนินะสามร้อยบาทค่ะค่ะพื้นนี้ก็สามร้อยบาทนะคะอ๋อค่ะ ค่ะมันแหวงค่ะมันแหวงท่านก็ชุนไว้แล้วค่ะเอาเขียนชุนไว้คนแก่นะคะเราก็เอาถ้ามันนี้ก็เราขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะเอาลงแบบนี้ก็ได้ค่ะค่ะเราก็กลับด้านก็ได้ค่ะมันไม่เป็นไรค่ะสามร้อยบาทนะคะเอาไปตัดกางเกงตัดกระโปรงตัดเสื้อก็ได้ค่ะค่ะค่ะยังสวยอยู่ค่ะสีสันสวยมากค่ะราคาสามร้อยบาทนะคะค่ะรอบสายบ่ายเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่เริ่มโป้ผ้าค่ะ ค่ะมือสองแก้วเก่าต้นตำรับไหมมือสองขาสีแดงคลั่งนะคะข้างเก่าข้างโบราณของเราค่ะค่ะเป็นสีคลั่งนะคะขาะไหมเลขค่ะไหมายเลขหกขาราคาสามร้อยบาทนะคะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะค่ะเป็นผ้าไหมมือสองค่ะถึงยังไงก็เป็นไหมค่ะเนื้อไหมน้ําไหมก็ยังสวยอยู่นะคะขาะราคาอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะสวยมากค่ะขาะเนื้อผ้ามีน้ําหนักค่ะเพราะว่าเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะมีน้ำหนักมันนิ่มแล้วก็มันหนักค่ะพวกไหมบ้านหองยืนนี่ค่ะของเก่าของโบราณค่ะผืนนี้สามร้อยบาทนะคะคาะจะไปแปลรูปค่ะค่ะผืนนี้ก็สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะคุณแม่คุณแม่เททุนเลยนะคะถ้ารอบสายบายเย็นมาแล้วค่ะอันนี้ก็สามร้อยบาทค่ะตัดสําเร็จพร้อมใส่เอลสามสิบสองนะคะค่ะสามร้อยบาทค่ะสีแดงคลั่งค่ะสีคนแก่ชอบนะคะ ค่ะนี่ก็300บาทค่ะสวยมากค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่เอว32ค่ะไซส์32ความยาว33นะคะค่ะราคาอยู่ที่300บาทค่ะผืนนี้นะคะค่ะรอบสายบ่าเย็นมาแล้วค่ะคุณแม่เทแล้วค่ะ300บาทนะคะค่ะเอาไปตัดไปใส่ออกงานบุญค่ะคนแถวบ้านเฮ้าค่ะไปจังหันเน้หมุดเสาค่ะใส่แบบ่าไหมแบบนี้ไปกับเป็นตะเบิงนะคะดูดีดูเด่นค่ะคุณแม่บ้านทุกๆคนเลยค่ะ ผืนนี้ก็500บาทนะคะค่ะลายดอกมะเขือประกาตอบขาห้า0บาทค่ะผืนนี้ค่ะไม่มีตะเมิไม่มีบาดแผลนะคะขาะ500อบาทค่ะสวยมากค่ะค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างนะคะผ้าห้า500บาทสวยค่ะค่ะนี่ก็500บาทนะคะค่ะเขาเรียกว่าค่ะลายดอกมะเขือประกาตอบค่ะ แหวาร้อยบาทเ้ยค่ะปืนนีเด้อค่ะห้าร้อยบาทค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีแผลนะคะค่ะปืนนี้ห้าร้อยบาทค่ะท่านแอวค่ะสวยค่ะไม่มีบาดแผลค่ะค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่400บาทนะคะรอบสายบาดเย็นมาแล้วค่ะหมายเลข30ใหม่ยังมีฮอนค่ะไม่มีบาดแผลนะคะจัดเอาไปตัดกระโปรงรูดก็สวยค่ะ400บาทค่ะผ้ามือสองให้หายากนะคะค่ะ400บาทค่ะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะขาหนิ่มค่ะผิวใส่สบายค่ะไม่มีบาดแผลนะคะผืนนี้400บาทนะคะจําราคาช่วยคุณแม่นะคะค่ะช่วยจําราคาด้วยค่ะคุณแม่จําราคาแบบแบบ ผิดทุกๆค่ะบางทีก็มันหลายราคาค่ะผืนนี้400บาทนะคะหมายเลข30 400บาทนะคะเวลาถ้าคุณแม่มา,าแย้งราคามาด้วยนะคะค่ะเมีโฮนไหมเลข30นี่ค่ะอยู่ที่ราคา400บาทค่ะค่ะผืนนี้ก็ปมงานภาพปมนี่ก็ไหมายบ้านพุ่งยืนนะคะนี่ราคา400บาทเหมือนกันนะคะค่ะสวยมาแล้วค่ะสายมาแล้วค่ะคุณแม่โปรค่ะ ไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนินะคะเป็นงานไหมบ้านหุ่งยืนนะคะค่ะเป็นของเก่าของโบราณค่ะมันจะมีขี้ไหมอยู่เลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะค่ะปรมหยาดฝนค่ะสวยค่ะค่ะเดี๋ยวคุณแม่ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะปรมหยาดฝนสวยนะคะสี่ร้อยบาทนะคะปืนนี้นะคะค่ะไม่มีบาดแผลค่ะคุณแม่จะไปตัดตงเกงว่าผืนนี้ให้ช่างเขาตัดตงเกงให้ค่ะ ค่ะสวยนะสี่ร้อยบาทนี่ค่ะได้เป็นงานใหม่บ้านด้วยค่ะในน้ำหนักด้วยค่ะค่ะเพราะว่าคุณแม่จะสัมผัสในมือค่ะตัวไหนดีก็บอกว่านี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะสวยมากค่ะค่ะหาราคานี้หายากนะคะไปซื้อตามหมู่บ้านยังไม่ได้เลยค่ะค่ะถ้าพี่น้องเดินไปหาซื้อตามหมู่บ้านแบบไปแบบไปแบบโผล่โผไปแบบนี้ค่ะไม่มีค่ะเขาจะรอขายให้แต่ไม่รักไม่รักเคยมาหาซื้อค่ะเขาจะบอกว่า ถ้าไม่รักมาซื้อผ้าไหมมือสองบอกด้วยค่ะเขาจะขายอันนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะสวยมากค่ะค่ะเป็นผ้ามีดไเป็นลายอันนี้ค่ะเป็นค่ะค่ะเขาเรียกว่ามีโอบนะคะค่ะห้าร้อยบาทค่ะมีโอบค่ะค่ะสวยดูดีดูเด่นนะคะห้าร้อยบาทค่ะสวยทุกขืนงามทุกขืนแจ่มทุกขืนนะคะห้าร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะค่ะอันนี้ก็อยู่ที่ ขายห้าร้อยบาทค่ะ่ะง,งานมีโอบนะคะสวยมากค่ะขายห้าร้อยบาทค่ะค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยไม่สั่งสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทนะคะค่ะห้าร้อยบาทสี่ร้อยห้าร้อยค่ะพื้นนี้ปกติคุณแม่บอกมือเช่าแปดร้อยบาทแต่วันนี้อยู่ที่ลดราคามาอยู่ที่ต้นทุนนะคะเจ็ดร้อยบาท เป็นงานผ้าใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้งานค่ะผ้ายังไม่ไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่เก่าเก็บโบราณค่ะเขาเรียกว่าหางกระรอกลุยซีมค่ะค่ะสีม่วงนะคะค่ะผ้าใหม่นะคะผืนนี้นะคะยังไม่ได้ใช้ค่ะเขาเรียกว่าเก่าเก็บโบราณค่ะค่ะสวยค่ะเก็ดร้อยบาทราคานี้มีอยู่แม่บอวันลักวันนี้วันเดียวค่ะอันนี้เก็ดร้อยบาทนะคะถามเมื่อเช้าคุณแม่บอกว่าแปดร้อยค่ะ รอบสายบาทเย็นลงมาเป็น700อบาทค่ะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะผืนนี้ก็อยู่ที่ราคาหก0้บาทนะคะเป็นหมี่อันนี้ค่ะสีม่วงค่ะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลค่ะสดใสโดดเด่นอยู่นะคะค่ะผืนนี้อยู่ที่600บาทนะคะ ค่ะกดแม่ลงมาอยู่ที่600บาทค่ะสวยค่ะไหมเรยงลข5ค่ะ600บาทนะคะค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนินะคะลายค่ะเรียกว่าลายดอกสับปะรดค่ะลายสับปะรดค่ะสวยมากค่ะค่ะไม่มีบาดแผลสภาพดีค่ะสภาพดีค่ะค่ะ600บาทนี่ค่ะสภาพดีมากค่ะค่ะ6 0 0บาทค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะค่ะแม่บววรรรับผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะรอบสายบาทเย็นมาแล้วค่ะหกร้อยบาทนะคะค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งหกร้อยบาทภาพสวยมากนะคะค่ะหกร้อยบาทพื้นนี้ค่ะพื้นนี้ก็หกร้อยบาทค่ะสวยมากค่ะเป็นมีโอบนะคะเต็มสองเมตรนะคะค่ะ้าพหกร้อยบาทค่ะท่านจะเอาไปแปลรูปตัดกระโปรงตัดกางเกงก็เหมาะสมสวยค่ะหรือจะนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะ ค่าเงิน600บาทก็ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับนะคะค่า6 0 0บาทค่ะค่ะค่ร600บาทนะคะค่ารอบสายใบเย็นมาแล้วค่ะโรผ้าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนิ่มค่ะค่ะผ้ามือสองยิ่งเก่ายิ่งสวยยิ่งนิ่มค่ะค่ะผืนนี้ก็หกร้อยบาทนะคะค่ะสภาพดีสภาพใหม่ไม่มีตำหนินะคะหกร้อยบาทค่ะสวยมากค่ะดูดีดูเด่นนะคะค่ะมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะท่านจะไปแปรรูปหรือไปนุ่งเลยก็ได้ค่ะค่ะเป็นผ้าราคานี้เป็นราคาที่เอื้อมมือถึงนะคะค่ะมือสองค่ะท่านจะไปตัดชุดแสกชุดเด้ก็ได้ค่ะประกอบไอ้สองคู่ค่ะสองผืนคู่กันแบบนี้ค่ะจับคู่ใส่กันได้ค่ะค่ะนี้ค่ะผืนนี้ก็หกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นงานไหมมีโอกค่ะเป็นงานเก่างานโบราณสีแดงคลั่งค่ะสีเม็ดมะขามคุณแม่บรรยายผิดนะคะเม็ดมะขามค่ะผาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งผ้านิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะแม่บวรรักผ้าไหมมือสองแก้วเก่าต้นตำรับผ้าไหมมือสองค่ะสวยค่ะอันนี้ก็หกร้อยบาทค่ะค่ะผืนนี้ก็หกร้อยบาทค่ะสวยมากค่ะไม่มีตําหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะคุณแม่ซื้อมาแล้วค่ะห้าร้อยค่ะพวกนี้ค่ะค่ะหกร้อยบาทค่ะเป็นหมีขั้นค่ะค่ะเป็นหมีขั้นนะคะของเก่าของโบราณค่ะคนเท่าคนแก่ทํานุ่งเยงค่ะค่ะทุกวันนี้สมัยนี้ค่ะหายากนะคะผ้ามือสองหายากมากค่ะเพราะว่ามันไม่มีค่ะมันไม่มีคนคนใส่ค่ะคนรุ่นใหม่ส่วนมากก็ใส่แต่กางเกงค่ะคนรุ่นเก่าก็ค่ะเป็นท่านก็ สูญเสียไปแล้วค่ะแต่ว,ว่าค่ะการเวลามันก็ค่ะอายุไข,ขค่ะท่านก็ค่ะจากลูกจาลานไปแล้วก็เหลือแต่ลูกหลานก็ส่วนมากก็มีแต่ผ้ากันนุ่งกางเกงค่ะค่ะรุ่นคนแก่คนเท่าคนโบราณทําผ้าไหมก็ผ้ากันค่ะล้มหายตายไปแล้วค่ะแล้วก็มันจะเหลือแต่รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็ผ้ากันนุ่งแต่กางเกงค่ะไม่ค่อยมีผ้าไหมนุ่งค่ะหายากค่ะ นี่ก็ค่ะห0รบาทนะคะสวยค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนีนะคะค่ะผ้าหกร้บาทสวยค่ะค่ะผ้าไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกค่ะไทยนี่ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดค่ะดูทาง y o u t u b e นะคะดูคุณแม่นะคะค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าเจนบณรักษาค่ะ